สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในห้องหนังสือนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการดู channel ของพิมพ์ทาง YouTube และทาง Facebook นะคะ เนื่องจากว่าพิมก็เพิ่งจะค้นพบเจ้าไอคอนอันใหม่นะคะ ที่ไปแปะไว้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะคะ เพื่อสามารถที่จะดู YouTube ได้ง่ายๆนะคะ เพราะเนื่องจากมีคำถามเข้ามาบ้างค่ะว่า เอ๊ะ channel ของพิมพ์อยู่ที่ไหน channel ของพิมพ์ดูยังไง วิดีโอใหม่มาจะรู้ได้อย่างไรยังไงนะคะ ถ้าคุณอยากทราบแล้วก็ติดตามชมได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้า YouTube กันก่อนเลยนะคะ พอคุณพิมพ์เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ปุ๊บนะคะ ถ้าคุณอยากจะ search หา channel ของพิมพ์คุณสามารถที่จะเอาเมาส์มาคลิกที่ตรงนี้ได้นะคะ ที่เป็น search bar ตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์เข้าไปว่าป้าพิมพ์ มันก็จะขึ้นมานะคะ ป้าพิมพ์ ป้าพิมพ์สอนแต่งหน้าอย่างนู้นอย่างนี้ตรงนี้นะคะ เป็น list ลงมาก็คลิกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นผลการ search นะคะ ซูมเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ผลการ search จะเห็นว่ามีวิดีโออะไรของพิมพ์บ้างนะคะ โดยที่ถ้าคุณอยากจะเข้าไปที่ Channel เนี่ย สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ค่ะ ซูมจัดๆ เข้าไปที่หน้าตรงวิดีโออย่างนี้เลยนะคะ แล้วไปคลิกตรงนี้ค่ะ ที่มันเขียนว่า missPimpaka นะคะ เพราะ Channel ของพิมพ์ชื่อว่า missPimpaka คลิกเข้าไปที่นี่นะคะ จากนั้น มันก็จะเข้าไปที่ Channel หลักของพิมพ์นะคะ โดยที่ที่ Channel หลักของพิมพ์เนี่ย ก็จะมีวิดีโอนะคะ ที่เป็น feature วิดีโอแบบนี้ แล้วพอเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีวิดีโอ ก็คือใหม่สุด แล้วค่อยๆไล่เก่าลงมาเรื่อยๆนะคะ ไล่ลงไปแบบนี้ คุณก็สามารถที่จะคลิกที่แต่ละวิดีโอนะคะ เพื่อจะดูได้ คราวนี้ก็จะได้ทราบค่ะว่าอันไหนมาก่อนมาหลังนะคะ ถ้าอยากจะดูถอยกลับไปอีกก็สามารถที่จะกดโหลดถอยกลับไปอีกแบบนี้ได้นะคะ มันก็จะเพิ่ม โหลดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ สามารถจะ scroll แบบนี้ค่ะ ลงไปได้เลย แต่ถ้าเกิดอยากจะดูแบบที่เร็วกว่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะ มาคลิกที่ด้านนี้ได้ค่ะ เลือกที่ด้านนี้แทนนะคะ ด้านด้านนี้ของจอ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น playlist นะคะ คือพอคุณกดเข้าไปที่ playlist อย่างอันนี้เนี่ย ซูมเข้ามานะคะ ถ้าอย่างสมมุติอย่างอันนี้เป็นต้นนะคะ พอเอาเมาส์มาวางเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าคลิกว่ามันจะเขียนว่า play all นะคะ คือเล่นทั้งหมดทุกวิดีโอที่อยู่ใน playlist นี้ ซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบ วิดีโอนะคะ playlist นี้เนี่ยคือเกี่ยวกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆต่างๆ ถ้าแล้วถ้าเป็น playlist อันนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นการแต่งหน้าในวันพิเศษต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะ เพราะนั้นพิมก็จะสร้างเป็น playlist เอาไว้ เผื่อใครที่แบบว่าเซ็งๆนะคะขี้เกียจมานั่งคลิกทีละวิดีโอก็สามารถจะคลิกเลือกจาก playlist ได้เลยนะคะ ตรงนี้มี playlist รถถังด้วยนะคะ คุณสามารถดูวิดีโอขำๆกับรถถังได้ที่นี่เช่นกันนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด เก้า วิดีโอตอนนี้ อะไรประมาณนี้ นอกจากนั้นนะคะ ถอยกลับไปดูจอใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นวิดีโอทั้งหมดโดยที่แบบว่าไม่ต้องมานั่ง scroll ลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะ sort ได้ด้วยนะคะ ให้เขาคลิกไปตรงนี้ค่ะ ตรงแท็บคำว่าวิดีโอตรงนี้คลิกเข้าไป ตรงนี้เนี่ยมันจะโชว์เลยว่าพิมมีทั้งหมดกี่วิดีโอแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนนี้พิมมีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด วิดีโอ วิดีโอแต่ละวิดีโอมีอะไรบ้างนะคะ มันจะค่อยๆเนี่ยค่ะ แต่ละหน้าหนึ่งเนี่ยมันจะ list ออกมาให้ถึง สามสิบ วิดีโอด้วยกันนะคะ แล้วค่อยๆกดไปทีละหน้านะคะ เพื่อจะดู วิดีโอเก่าๆ ก็นี่แหละค่ะ นี่คือการดูวิดีโอใน channel ของพิมพ์นะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณดูวิดีโอของพิมพ์แล้ว อย่างเช่นวิดีโอนี้นะคะ สมมุติคุณเข้ามาดูวิดีโอที่ชื่อว่าเติมกันแดดระหว่างวันเป็นไปได้แล้ววิดีโอนี้นะคะ ซูมเข้ามานิดนึง แล้วมีคำถามว่าเอ๊ะลุคนี้พิมพ์แต่งหน้าอย่างไรยังไงนะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะคะ ที่มี ตรงนี้มีน้องถามว่าวันนี้ป้าพิมสวยจังค่ะชอบอ่ะ พิมก็จะบอกไปนะคะว่า ลุคนี้ที่พิมพ์แต่งเนี่ยคือชื่อคือลุคที่ชื่อว่าอะไรนะคะ อย่างอันนี้เนี่ย ซูมอีกนิดนึง ลุคนี้ที่พิมพ์แต่งในวิดีโอนี้เนี่ยคือวิดีโอที่ชื่อว่าหน้าหวานแบบอ้ำขึ้นปก Image นะคะ ถ้าเกิดพิมพ์ตอบแบบนี้ไปคุณสามารถที่จะ copy นะคะ copy ชื่อแบบนี้ได้เลย แล้วไปใส่ที่ใน Channel พิมพ์นะคะคือ search ชื่อวิดีโอเมื่อสักครู่แล้วนะคะ
หลังจาก Copy
ก็กลับมาที่หน้าหลักนะคะ ก็คือกลับมาที่หน้า Channel นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ที่ตรงนี้ค่ะ ตรงแถบ Search นะคะ ตรงนี้ แล้วก็แปะชื่อเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะคะ ที่เรา Copy มา แล้วก็กด Search มันก็จะหาเจ้าวิดีโอที่เมื่อสักครู่นี้เรากำลังตามหาอยู่นะคะ ซึ่งก็คือวิดีโอนี้นี่เอง ก็คือคุณก็สามารถจะกดดูจากตรงนี้ได้เลย ทำให้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาค้นหา อีกนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับการดู YouTube จาก Channel ของป้าพิมพ์นะคะ นี่คือ Channel ของพิมพ์ที่บน Facebook นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีลิงก์อันใหม่เกิดขึ้น คืออันนี้ที่เป็นรูปกดปุ่ม play อันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยอันนี้นะคะ อันนี้ตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะคะ แล้วเสมือนว่าเอา YouTube ของพิมพ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่อยู่ที่ youtube dot com มาแปะไว้ตรงนี้เลยนะคะ
มาแล้ว
ตรงนี้ก็คือโหลดขึ้นมา ก็จะเห็นได้ว่านี่คือวิดีโอล่าสุดของพิมพ์นะคะ คือจะขึ้นมาอยู่ที่บนหน้าจอเลยแบบนี้ ก็จะมี description ของ เอ่อวิดีโอนะคะ ว่าชื่อวิดีโออะไร แล้วก็พิมพ์ให้ข้อมูลอะไรไว้บ้างเกี่ยวกับวิดีโอนี้นะคะ สามารถที่จะกดไลค์หรือว่าแชร์ send ให้เพื่อนของคุณได้นะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็น list อันนี้เนี่ยเขาจะโชว์แค่วิดีโอ
ของ
หก วิดีโอเท่านั้น เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคลิกเข้าไปดูแล้วเนี่ยยังไม่พอใจนะคะ ยังรู้สึกว่ายังอยากดูอีกเนี่ย ก็คือสามารถที่จะเข้าไปที่ channel หลักของพิมพ์ได้เลยค่ะ ซึ่งก็คือ ที่ youtube dot com slash missPimpaka นะคะ คุณก็จะเข้ามาที่หน้านี้ค่ะ ก็คือจะได้ดูทุกวิดีโอที่มีเลยนะคะ เอาละค่ะ วิดีโอนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะไม่ทำให้งงยิ่งไปกว่าเดิมนะคะ หวังว่าจะสามารถที่จะหาวิดีโอนะคะ อันนี้คุณสามารถนำไปใช้กันกับของ channel ของคนอื่นก็ได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะ channel ของพิมเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำอะไรอย่างอื่นก็สามารถทิ้งไว้ที่กล่องข้างล่างได้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ